คุณกำลังฟัง เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังในการรอคอยต้อนรับพี่เป้อารักษ์ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีดีเจบิ๊กสวัสดีคุณผู้ฟังที่ฟังเจอทุกคนครับผม
ครับผมพี่เป้เราเคยเจอกันแล้วที่อุดรครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ปีก่อนในงานของมาในอาชิเนียนใช่ป่ะมาตอนนั้นในนามของสเลอร์
ผม ครับ
น่าจะจำมาได้ที่มีพี่กมลจากสบัดช่อมาสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่เป้ครับช่วงนี้มีโปรโมทซิงเกิลใหม่แล้วก็วันนี้เป็นวันแห่งการโฟนอินตลอดทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ครับวันนี้เป็นวันแกโฟนอินครับก็สนุกดีครับวันนี้ก็โปรโมทชิซุกะครับผม
ใช่นะครับแล้วก็เรามาถามถึงซิงเกิลเลยแล้วกันที่
ได้เลย
มาโปรโมทวันนี้นะครับชิซุกะเป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มที่สอง
ใช่ครับจากจากเป้อารักษ์เองครับผม
ครับผมทำไมถึงต้องเป็นชิซุกะครับ
นั่นน่ะสิความจริงมันเป็นชื่ออื่นครับความจริงผมตั้งชื่อแรกว่านกเงือกครับผม
อ่ะฮะ อ๋อ แล้วเขาบอกว่ามีการโหวงการโหวตด้วยใช่ป่ะ
<laughs> เพราะว่า ใช่ครับผมแพ้โหวตครับผมแพ้โหวตในค่าย Smallroom ผมก็เลยต้องชื่อชิซุกะ
อ่ะฮะชิซุกะเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับประวัติความเป็นมาของชื่อเพลงนี้
มัน ชิซุกะเนี่ยครับเป็น เป็นเหมือนกับเป็นอยากให้เรารักกันเหมือนกับคนสมัยก่อนครับผมนั่นคือธีมหลักของเพลงครับแล้วก็
อ๋อใช่ใช่
ผมก็เลยเอาคนสมัยก่อนหรือว่าเรื่องราวที่เป็นความรักในตำนานมาร้อยเรียงกันให้มัน เป็นเพลงแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ ที่ดีของความรักครับผม
อ่าประมาณว่าความรักสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่อยากให้วัยรุ่นสมัยนี้ฉาบฉวยนะครับเหมือนกับ
ใช
โน่บิตะกับชิซุกะทำทุกอย่างเพื่อได้หัวใจของชิซุกะมาอะไรขนาดประมาณนี้ใช่ป่ะ
ให้เราลองดูสิว่าสมัยก่อนเขาลงทุนแค่ไหนเขาถึงจะรักมันได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่นะครับผม
รักกันแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ป่ะนะครับตัวมาก่อนหัวใจช่างมันอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะพี่เป้อะ
ว่าตัวก็ยังมาก่อนได้ครับแต่ว่าหัวใจหัวใจก็ต้องมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรา <laughs> ประมาณนี้ใช่ป่ะนะครับเนื้อเพลงของเพลงนี้เรามีผสมผสานเป็นการเล่าเรื่องใช่ป่ะพี่เป้
ใช่ครับผมเราเรื่องเป็นการเป็นการเปรียบเทียบเป็นการนั่นแหละครับตามสไตล์ครับ
อ่ะฮะ อ่ะฮะเพลงนี้เนี่ยมีใครร่วมแต่งด้วยไหมหรือไอเดียการแต่งเพลง
ผมแต่งกับเพื่อนคนหนึ่งครับแต่ว่าตอนแรกผมก็เริ่มมาก่อนแล้วผมก็ถามเพื่อนว่าให้แต่งเกี่ยวกับคู่ไหนดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็คอยบอกมาฮะ
ครับผมเพื่อนก็ไม่ได้ประสงค์ออกนามอะไรใช่ป่ะ
ไม่ใช่ประสงค์ออกนามครับเขาไม่ยอมบอก
ใช่นะครับแล้วก็ในเพลงเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกใช่ไหมแล้วก็เราจะได้ยินเสียงผู้หญิงเข้ามาด้วยนะครับสงสัยมากเลยว่าแล้วก็แฟนคลับก็สงสัยมากเลยว่าเป็น featuring กับใครอะไรยังไง
เออตอนแรกเนี่ยครับไอเดียแรกเลยผมกะว่าจะแต่งเป็นเพลงคู่แล้วให้เซเลบริตี้หรือว่านักร้องผู้หญิงจริงๆเขามาร้องให้ครับแต่ว่าปรากฏว่า
ครับ
มันมัน ผมได้ตอนที่อัด demo เนี่ยครับ
ครับ
ผมว่าลินก็ถ่ายเบื้องหลังอยู่ไงฮะ
อ่าฮะ
แล้วผมก็แบบรินรินเนี่ยครับคือเป็นตากล้องเบื้องหลังมาตั้งนานแล้วฮะแล้วก็
ครับผม
แล้วก็เฮ้ยมันอยู่ใกล้ตัวดีก็เอ๊ะมาอัด demo ให้หน่อยดิปรากฏพอมันอัดแล้วแบบเฮ้ย ได้เลยว่ะเสียงมันได้เลยอ่ะก็เลยใช้รินร้องจริงเลยด้วยครับ
อ่าฮะ อ๋อก็เลยอัดเป็น demo ส่งแล้วก็อ่าประมาณว่าได้ มา featuring ถ้าเกิดสมมุติว่าร้องสดอะไรประมาณนี้จะไม่ไม่ไงมี ตากล้องไป featuring ด้วยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับผมใครอยากจะร้องก็ขึ้นมาร้องด้วยกันได้เลยครับ
อ๋อใครอยากจะร้องคลิปร้องด้วยกันได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
อ่าอ่าฮะแล้วซิงเกิลสองล่ะครับจะมีโอกาสได้ฟังกันตอนไหน
เออซิงเกิลสองนี่ก็น่าจะต้นเดือนหน้าครับผมก็มีเพลงแล้วครับผม
ซิอ่าซิงเกิลสองต้นเดือนหน้าพี่เป้พอกันเกริ่นได้ไหมว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างเป็น sound ดนตรีเดิมหรือเปล่า
โอ้เป็นเป็นเพื่อชีวิตครับผม
เป็นเพื่อชีวิตเลยเหรอ
ครับเป็น folk song เพื่อชีวิตนะอันนั้นกล้าพูดครับ
อ่าฮะ คือสิ่งที่พี่เป้ถนัดที่สุดก็คือ folk song ใช่ป่ะอ่าฮะ
เออความจริงแล้วผมชอบเล่นร็อกมาเสมอเสมอครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันเหมือนกับพอมันจะเล่าเรื่องด้วยเพลงเนี่ยผมว่า folk song มันน่าจะเป็นการเล่าเรื่องด้วยเพลงที่ basic ที่สุดแล้วก็เนื้อหากระจายไปถึงคนฟังมากที่สุดครับ
ครับผมหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกออกไป feedback กับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เป้
โอเคนะครับผมก็ก็มีด่าว่าตามสไตล์เหมือนเดิมแต่ผมว่าคนชอบมากขึ้นนะผมเพราะว่าเนื้อหาก็ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วก็
ใช่
รู้เรื่องง่ายๆครับผมแต่อาจจะแปลกหูอยู่แล้วครับผมเพราะว่า มันก็ไม่ค่อยได้มีเพลงแบบนี้บ่อยๆในตลาดครับ
ครับผมอ่าแล้วก็รู้สึกว่าจะมีทาง YouTube ด้วยใช่ป่ะ เอ็ม วี เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับ
มีถ่ายพรุ่งนี้ครับ
ถ่ายพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง
พรุ่งนี้แล้วก็จะออนจะปล่อยมันอีกสามสี่วันก็ปล่อยแล้วครับ
เนื้อหาในของ เอ็ม วี เนี่ยพี่เป้ลองเกริ่นเกริ่นสักนิดได้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไรยังไง
เป็นหนังผีครับ
โอ้เป็นหนังผีเหรอเฮ้ยแต่เพลงน่ารักนะ
ใช่ครับจะเป็นหนังผีครับ
อ๋อทำเป็นแบบเป็นหนังผีเลยใช่ป่ะ นะครับ
ครับผม
อ่าฮะแล้วก็การดาวน์โหลดครับติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงมั่ง
เออดาวน์โหลดก็ดอกจันสี่เก้าสองห้าหกเจ็ดครับผมดอกจันสี่เก้าสองห้าหกเจ็ดกดหนึ่งห้าหนึ่งครับหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ครับผม อ่าฮะแล้วก็ทางติดตามทาง Facebook Twitter อะไรประมาณนี้ยังไงครับ
Facebook ก็เป้อารักษ์เลยครับ P A E A R A R A K S L U R ครับผม search เข้าไปที่เพจของเป้อารักษ์เลยครับผมแล้วก็จะเจอครับแล้วก็ เอ่อเข้าไปคลิกไลค์กันแล้วก็ติดตามข่าวสารได้ครับผม
ครับผมแล้วก็อ่าสำหรับพี่เป้ก็ช่วงนี้มีคิวจะได้มาที่อุดรหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรยังไง
ยังครับผมยังไม่มีครับผมอยากไปเจอดอกไม้ตูมที่อุดรมากเลยครับ
อ่าใช่ไหมนะครับ
ครับผม
กีตาร์อยู่ข้างๆหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มีกีตาร์อยู่ข้างๆหรือเปล่า
มีครับมี
พร้อมที่จะเล่นสดหรือยัง
อยากได้อะไรล่ะครับ
อ่าอยากได้ชิซุกะนี่แหละ
โอ้แต่ว่ามันไม่มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งครับมันไม่มี capo ครับผม
อันไหนดี อ๋อแคนฝรั่งอ่ะเหรอ
เออไม่ใช่ครับคา capo คือตัวทาบเสียงครับมันจะร้องไม่ได้ครับ
อ่าอ่าเบาๆก็ได้เอาเบาๆก็ได้ soft soft พอได้พอได้นะ
มันคงคงไม่ได้จริงๆพี่ขอโทษด้วย มันมันไปไม่ถึงจริงครับเสียงมันไปไม่ถึงครับผม
แล้วเอางั้นเอาสดไม่ไม่ต้องกีตาร์ก็ได้
เออ
ได้ไหมได้ไหมเอ้ยชาวอุดรเราฟังอยู่
เออ อยากให้เรารักกันเหมือนคนสมัยก่อนนะจ๊ะชาวอุดร
จ้า
อันโลกของโลกล่ำร้องนะจ๊ะ มันไม่เขียนจดหมายกอดคอใจตามกันเนอะ ในการ์ตูนหรือหรือนิยายเพ้อฝันฉันอยากจะทำเรื่องพวกนั้นกับเธอเด้อ
แม่ย่า ขอบคุณพี่เป้มากครับ มีน้องๆที่อุดรฝากถามมาเยอะเหมือนกัน
ได้เลยเรื่องอะไร
ทางเอฟ ซี ฝากมาทาง Facebook ด้วยนะครับ อยากถามว่าพี่เป้ช่วงนี้ทำงานหนักไหม แล้วก็มีเวลาพักผ่อนอะไรยังไง
เอ่อตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็สนุกมากครับช่วงนี้
ครับผมอ่าฮะแล้วก็มีน้องฟ้านะครับจากอุดรธานีถามบอกว่าพี่เป้ครับฝากบอกด้วยว่าดูแลรักษาสุขภาพด้วยน้องฟ้าเป็นห่วง
ขอบคุณมากนะครับน้องฟ้าเหมือนกันนะครับ
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้มีหนังมีอะไรโปรโมทหรือเปล่าครับพี่เป้ครับ
คือยังไม่มีอะไรมากมายครับผมเดี๋ยวค่อยมาโปรโมทอีกทีแล้วกันครับ
ครับผมรู้สึกว่าตอนเย็นมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ป่ะ
เออตอนเย็นมีงานซีดครับผมงานงานของขึ้นซีดครับผมที่
อ่ะ ครับผมฝากอะไรกับ Smallroom หรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
ฝากอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมของ Smallroom ไหม
อ๋อก็ใครอยาก pre-order อัลบั้มของศิลปินใหม่ของ Smallroom นะครับเข้าไปได้นะครับ ที่ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท smallroom ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผม
ครับผม
คนที่ pre-order อัลบั้มเนี่ยจะจะได้รับสิทธิ์ในการมีชื่ออยู่ใน อยู่ในปกซีดีทุกแผ่นเลยครับ
ครับผมอ่าฮะก็คืองานนี้เราแค่อันนี้ปุ๊บเราจะมีชื่อเลยใช่ป่ะ
มีชื่อเขียนอยู่ในปกซีดีเลยครับชื่อคุณนะ
สอ่ะสมมุติว่ามี สมมุติว่ามีเรามีพันชื่อก็ใส่พันชื่อเลยใช่ไหม
แล้วทำชื่อครับผม
โอ้โหเจ๋งมากเลยครับ
ผม
ครับผมขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับฝากอีกรอบหนึ่งให้ฝากอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตาม เอ็ม วี แล้วก็รายการอะไรยังไงติดตามได้ที่ไหนมั่งอีกรอบหนึ่งครับพี่เป้
ครับ เอาชิซุกะด้วยครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสี่เก้าสองห้าหกเจ็ดกดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับผม เอ็ม วี เดี๋ยวก็ออกแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกัน ตามงานคอนเสิร์ตต่างๆครับผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆครับผม
ครับผมขอบคุณพี่เป้มากมีโอกาสเจอกันที่อุดรนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ ฝากเรียบร้อย